เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหรติอิสิปตเน มิคทาเย ตัตตะโขภควาปัญจ วัคคีเยภิกขุอามันเตสิ เทวเมภิกขเวอันตาปปชิเตนะนะเสวิตัพพาโยจายังกาเมสุ กามสุขัลลิกานุโยโค หิโนคัมโมโป ถุชนิโกอะระ อนาริโยอนัต ถสันหิโตโยจายัง อัตตกิรมถา นุโยโคทุกโข อนาริโยอนัต ถสันหิโต เอเต เตภิกขเวอุโภ อันเตอนุปคัมมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณียานกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กตมาจะสา ภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อายะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโกมัคโคเสยทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโหสา ภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขะอริยสัจจังชาติปิ ทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุก ขังโสกปริเทวทุกข โมทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขะ ทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิชังนรภติตัมปิทุกขังสังขิเตนะ ปัญจุปาทานขันธาทุกขา อิทังโคปนะภิกขเวทุกขะ สมุทโย อริยสัจจังยายัง ตัณหาโปโน ภาวิกานันทิราคาสะ หคตา ตัตตะตัตตา ภินันทิทินี เสยยะทีทังกามันตัณหา ภวตัณหาวิภวตัณหา อิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง โยตัสสะ เยวะตัณหายะอเสส วิราคนิโรโคจาโค ปฏิ นิสักโคมุตติ อนาระโยอิทังโคปนะภิกขเว ทุกข นิโร คทามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อายะเมวะอริโย อัฏฐังคิโกมัคโคเสยติทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโวสัมมาวายาโม สัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันสุเตสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโคอุทปาทิ ทุกขังอริยสัจจัง อริยัญเยยันติเมภิกขเวปุพเพอนันุนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโร โกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจ จัง ปริยัญ ญา ตันติเมภิกขเวปุมเพอนันุสุเตสุธัมเมสุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิ อาโรโคอุทปาทิอิทังทุกขะสมุทัยโยอริยสัจจัน ติเมภิกขเวปุพเพอนันุนสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขาสมุทัยโยอริยสัจ จังปหาตัพพันติเมภิกขเวปุเพอนันุนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขาสมุทัยโยอริยสัจจังปะหินังนันติเมภิกขเวปุเพอนันุนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิอาโรโก อุทปาทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจัน ติเม ภิกขเวปุมเพอนันวนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจัง สัจฉิกา ตัพพันติเม ภิกขเวปุมเพอนันวนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโคอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจถิเมจะสัจฉิกันติเม ภิกขเวปุมเพอนันวนสุเตสุจัก ขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิราโรโคอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามิเนียปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุมเพอนันวนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโคอุทปาทิอิตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามิเนียปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตาพันติเม ภิกขเวปุมเพอนันวนสุเตสุตเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรธ คถามิเนียปฏิปทาอริยสัจจังบาวิตันติเม ภิกขเวปุมเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิ ทิยาวะ ยาวกิ กีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติป ริวัตตังทวาทกา รังยาธาภูตังญาณทัสสนังนวิ สุวิสุทธังอโหสิ เนวกาวาหัง ภิกขเวสเทวเกโรเกสมาระเกสพัมมะเกสันสมภามนิยาปชายะสเทวมนุนสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัม โพปัญจัญญาสิง ยะ ตัวจะโคเม ภิกขเว อเมสุ จตุสุอริยสัจเจสุ เอวัน ติปริ วัตตังทวา ทัสสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิ อัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโรเกสมาระเกสพามเกสสมณพรามณิยา ปชายาส เทวมนุนสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงญาณัญจะปนเมธาสนังอุปทา ทิอุป ปา เมวิมุตติอายมันติมาชาตินาทินาธานิ ปุนัพภโวติ อิธัมโวจะภควา อัตมนาปัญจ วัคคียาภิกขุภควโตภาสีตังอภินันตุงอมัต อิมันสเมนจะปนะเวยากรณาสมิง ปัญญามาเนอายันสมันตัวโกนทัญญาสะวิหารชัง วีตมะรังธรรมจักขุงอุทปา ทิยังกินจิสมุ ทยธรรมังสัพพันตังนิโรธ ธรรมันติปวัตเตติจาภังควา ตาธรรมจักเก ภุมเมเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอ ตัมภควตา ภาราณสิยัง อิสิปตเน มิกทาเย อนุตตรังธรรมจักกังปวันตปวัตติตังอัปปติวัติยังสมเนนะ วาพรามเนนะวาเทเวนะวา มาเรนะวาพรามุนีพรามุนาวา เกนะจิวา โลกันสมินติ ภุมมานังเทวานังสาตังสุนตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสุนตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุนสาเวสุงตาวติงสาเทวานังสัทธังสุนตวา ยาวาเทวมนุนสาเวสุงยาวานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสันธมนุนสาเวสุงตุสิตาเทวานังสัทธังสุนตวานิมมานรตีเทวาสันธมนุนสาเวสุงนิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุนตวาปรนิมมิตวสวัตติเทวาสันธมนุนสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตติเทวานังสัทธังสุนตวาพระม กายิกาเทวาสันธมนุนสาเวสุงเอ ตัมภควตา ภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุนตรังธรรมจักกังปวัตติยังอัปปติวัต ติยังสมเนนะวาพรามเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวา พรามุนาวาเกนะจิวาโรกาสมินติ อิติหะเตนะ คะเนนะเตนะ มุหุเตนะยาวะพรัมมโรกา สัทโทอาภุ ขันจิ อายัญจะทัสสหัสสีโรกธาตุ สังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปเวทิ อัปปมาโนจะโอราโรโอภาโส โรเกปาตุระโห สิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวัง อัทโขภควา อุทานังอุทาเนสิอัญญาสิ วตโพ โกนทัญโยอัญญา สิวตโพ โกนทัญ โยติอิติ หิทังอายัสมันโตโกนทัญญาสะ อัญญาโกนทัญโย เต วะมานังอโหสีติ